เป็นไงบ้างครับเกมแรกเปิดตัวมานี่แบบอัดกันตุบตับตุบตับ เป็นไงครับให้เล่าถึงเกมนิดนึงก่อนว่าเป็นยังไงฮะ
ค่ะก็เกมแรกก็เป็นฝ่ายรับเยอะค่ะก็เลยเสียเซตแรกไปแต่เซตสองเซตสามก็พยายามตีหาจังหวะค่ะหาจังหวะให้ทำเป็นฝ่ายบุกแล้วก็เดินเกมพยายามไล่หน้าให้ได้ค่ะ
ส่วนเกมที่2เนี่ยที่เรากลับมาชนะเราวางแผนเกมไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ลูกที่เราเสียแต้มส่วนใหญ่ก็มาจากการที่เราได้รับเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกที่เราได้แต้มก็คือเรามาจากการบุกแล้วก็เราก็ต้องพยายามหาทางที่จะบุกเพราะว่าเราจะบุกเขาก็จะบุกเหมือนกันแล้วก็พยายามที่ว่าใคร จะหาจังหวะที่จะได้บุกก่อน
ชิงบุกก่อน
ครับ
ใช่
เห็น5แต้มแรกสำหรับบาสนี่คือพยายามเร่งเกมให้เร็วขึ้นนะครับ
ห้าแต้ม
5แต้มแรกสำหรับเกมที่2เรารู้สึกว่าเราเล่นเกมเร่ง speed เกมสำหรับเราให้ชิงความได้เปรียบมากขึ้นมาฮะ
ก็อาจจะด้วยแก้มาจากโค้ชด้วยโค้ชก็ได้บอกแผนใหม่มาก็อาจจะตีตามที่โค้ชบอกมันก็อาจจะได้ดีขึ้นจากที่เราตีมาตอนแรกครับ
เกมกับเกาหลีนะครับเทคนิคที่เราคิดว่าเฮ้ยเราได้เปรียบเขาสุดๆที่เอาชนะได้ในแข่งเกมที่2เกมที่2เกมกับเกมที่3เนี่ยคืออะไรฮะ
ก็ด้วยความเหนียวด้วยความเหนียวของพี่ป้อที่เวลาโดนลุมแล้วแกะออกมาได้ด้วยแล้วก็เวลาออกหลังก็ไม่ได้เสียเปรียบครับผม
ในช่วงเกมที่3เนี่ย20เท่าในใจของแต่ละคนคิดอะไรอยู่ครับ
ค่ะก็คิดว่าทำแผนเราจะเล่นยังไงแล้วก็ให้ทำตามแผนที่โค้ชบอกแล้วก็พยายามคุมให้ได้ค่ะ
ฮะแล้ว
ก็ส่วนใหญ่ก็คุมตัวเองให้ได้ไม่เสียลูกง่ายแล้วก็เพิ่มความละเอียดให้ตัวเองครับผม
ฮะ อยากฝากเกมถึงวันพรุ่งนี้กับแฟนๆ True Vision ที่ชมผ่านทีวีหน่อยครับผม
ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะก็พรุ่งนี้รอบชิงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้อกับบาสด้วยนะคะก็เต็มที่ค่ะ